ใช่เหรอ
บอกมันบอกร้อนเกินไป
โอ้ย อ่าสวัสดีนะครับอันนี้ก็เป็นเพจร่มนะวันนี้เราก็มาสกรีนร่ม
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
เป็นงานอะไรครับผม
งานฌาปนกิจนะคะพ่อรักเลืองฤทธิ์นะคะวันที่
อ่า
สิบแปด พฤษภาคม
โอ้ก็เลยเลยนี้
หกสิบสาม
อันนี้ไปส่งไหนครับ
ไปส่งที่บางนานะคะคุณลูกค้ารอรับอยู่เลยวันนี้นะคะ
โอ้โห อ่ะสกรีนเสร็จไปส่งเลยเหรอ
ไปส่งเลยค่ะมีการติดสติ๊กเกอร์ให้ลูกค้าด้วยบนซองร่ม
โอ้ด่วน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 
ด่วนมากด่วนมาก
ด่วนด่วนนะโอ้โหดูเลยครับ
นะคะ นี่แป๊บเดียวนะ
สลวยสวยเก๋มากนะ
แป๊บเดียวนะคะนี่เราก็เพิ่งทำนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
คมมากนะตัวหนังสือนี่สีเงินไหมเนี่ยครับ
สีเงินค่ะเด่นชัดมากเพราะว่า
โอ้นี่มันสลวยสวยเก๋ครับ
เราใช้สีสกรีนที่คุณภาพดีนะคะตัวนี้ก็จำนวนห้าร้อยคันนะคะเป็นร่มยาวตอนเดียวต้องบอกราคาร่มคุณลูกค้าก่อนตัวนี้ร่มยาวตอนเดียวนะคะราคาส่งสี่สิบห้าบาทนะคะแล้วก็ค่าสกรีนสิบบาทนะคะห้าร้อยคันแล้วก็ฟรีค่าบล็อกไปเลย
ครับ อันนี้มันเพจเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยที่เธอทำเนี่ย
เป็นเพจร่มมาของชำร่วยงานศพ
เดี๋ยวดูดิมันทำไมดูสองคนเหมือนกันวะ อ่ะต่อเลยต่อเลย อะไรวะ
เป็นร่มยาวตอนเดียวนะคะราคาร่มสี่สิบห้าแล้วก็ค่าสกรีนเนี่ยสิบบาทสำหรับคุณลูกค้าที่สั่ง
เนี่ย ลมหน่อยนี้
ห้าร้อยคันนะคะก็ฟรีค่าบล็อกไปเลยนะคะหนึ่งบล็อกมูลค่าห้าร้อยบาท
เออ แล้วนะ นะดูนะ
ฟรีๆไปเลยนะคะ
อ่ะคนละเพจแล้ว
นะคะคนละเพจนะก็ร่มกับของชำร่วยงานศพก็ลูกค้าสั่งได้
ข้างในข้างในมีอะไรข้างในมีของไหมมีจักรป่ะ
นี่น้องออมก็กำลังทำงานนะคะแล้วก็มีจากการเย็บผ้า
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไป เพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวเราจะแฮงก่อนเดินเข้าไปข้างในนะครับ
ได้ค่ะนี่นะคะให้ดูนะคะนี่นะคะเมื่อเราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่แล้วเราทำเสร็จแล้วนะคะก็รอพับแล้วก็ใส่ซองแล้วก็
ไม่กางเต็นท์เหรอเว้ย
ติดสติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ไม่กางเต็นท์เหรอ
แล้วก็มีเต็นท์ด้วยนะแล้วก็มีเต็นท์เข้ามาเดี๋ยวเราจะรีบอัปเดตรีบอะไรให้ดู
ไม่กางเต็นท์ไหน
นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศอันนี้เป็น
มันน่าจะกางเต็นท์จะได้สบายสบาย
ขาตั้ง นะคะเป็นขาตั้ง
อ่ะยังไงครับ
ค่ะน้องออมก็กำลังพับร่มอยู่
โอ้ โหลงจากเราก็เริ่มแล้วขยับขยอยโอ้โหเยอะไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วต้องขยับจากตอนนี้แบบของเข้ามาเยอะมากแล้วก็เลยต้องเปลี่ยน
ใช่ ค่ะ
ที่ไว้ด้วยอะไรด้วยนะของมันเยอะมากจริงๆนะนี่ก็เป็นร่มอะไร
สามตอน
สามตอนตอนนี้ก็ทำสต็อกแล้วเต็นท์อะไรก็มาแล้ว
ค่ะ ค่ะเต็นท์
เอ้ยต้องเก็บเต็นท์ดีๆหน่อยนะเอ้า นี่เต็นท์มันเนี่ยเหลืออะไรไหมหลอดไฟ โจ๊ก ใช่ไหม หลอดไฟนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรขาล่ม
ค่ะขาตั้งร่ม
ขาล่มไปบ้านลุงยัง
ขาล่มไปแล้ว
เออต้องเอาไปด้วยขาล่มใหม่อ่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็นี่กำลังแบบว่าอะไรพับเก็บกันนะฮะเนี่ย
พับเก็บแล้วเดี๋ยวใส่ซองแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อย
ครับ
นะคะข้างบนเราก็มีสต็อกม้วนผ้า
มีไหมมีใช่ไหม
มีอะไรมีสต็อกม้วนผ้า
พาไปข้างหลังดีกว่าครับข้างหลังมีอะไร
ข้างหลังนี่ก็มีร่มสนามสี่สิบแปดนิ้วแล้วก็หกสิบนิ้วของเรานั่นเอง
อืมร่มสนามสวยสวยเก๋เวลากลางมาทีใหญ่มาเริ่มเทิม
นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากนะคะ
นะตัวนี้ก็นี่ฮะ
สำหรับลูกค้าที่เรียกร้องนะก็สั่งซื้อได้เลยนะคะเพราะว่ามี
เยอะไหม อย่างร่มแม่ค้าเนี่ยแหละพูดง่ายนะนี่โอ้โหใหญ่มาก
ใช่ ใช่
นะต้องเอาไปบ้านนู้นด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้เขาถ่ายรูปนะฮะมันใหญ่มากจริงเนี่ยเนี่ย
สี่สิบแปดนิ้ว
นี่สี่แปดหรือหกสิบ
นี่สี่สิบแปด
โอ้ใหญ่มากนี่ขนาดสี สี่สิบแปดแล้วมันเริ่มเทิมนะฮะ
ใช่ใหญ่มากแล้วก็พับเก็บง่าย
เราก็มีสินค้าเนี่ยพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็แบบว่าเยอะมากนะสินค้าของเราก็มากันฉูดมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูโกดังเราหน่อยป่ะ
โอ้ได้เลยค่ะ ทยอยเก็บแล้วนะคะตอนนี้
เยอะมากแล้วเราเดินไปดูกันดีกว่า
ตากเรียงแบบว่าสวยงามมากเลยนะนี่นะ
ได้ ที่ตากนานยังไม่รู้นะฮะ เดินไปตรงนั้นเรื่อยๆ
แดดเปรี้ยงๆอย่างนี้นะคะ
แป๊บเดียวแห้ง
ได้
แป๊บเดียวแห้ง แดดแดดแรงมาก ว้าวนี่ก็เป็นแบบว่าโกดังของเรา
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะซื้อหมื่นคันห้าหมื่นคันแล้วก็สินค้าพร้อมส่ง
นี่ของสดเลย
นะรีบเข้าไปหน่อยครับกล้อง เดี๋ยวมันจะร้อน
นี่ค่ะตัวนี้ก็เป็นเสื้อกันฝนนะคะแล้วก็มีร่มไม้เท้านะคะแล้วข้างหลังก็จะเป็นเสื้อกันฝนนะคะ
อืม โอ้นี่มันทำไมล้มอ่ะต้องให้เขาขึ้นนะ
ค่ะ
มันล้มเนี่ยอะไรเสื้อฝนไหมอ่ะ
เสื้อกันฝน
มันล้มมันล้มมันล้มต้องให้เขาขึ้นหน่อย
อืม
นะฮะมันล้มเอง แต่ก็ต้องเอาขึ้นนะครับ
นี่เสื้อกันฝนแล้วอันนั้นร่มยี่สิบเอ็ดนิ้ว
โอ้ยเสื้อกันฝนนี่ถ้าสั่งมาหมื่นตัว
มีเลยค่ะ
แสนตัว
โอ้มีเลยพร้อมส่ง
พร้อมส่งนะฮะเมื่อกี้ก็เห็นทำไปเสนอราคาไปกี่ตัว
แปดหมื่น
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 แปดหมื่นเท่าไหร่แปดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่ค่ะ
ก็สั่งได้พร้อมส่งนี่เราให้ดูเลยเราให้ดูเลย
พร้อมส่ง เนี่ยเสื้อกันฝนของเรานะตัวนี้สิบสองบาทนะคะ
เยอะมากเยอะมาก เอาไปเลยแปดหมื่นสี่วันนี้ราคาพิเศษสิบสองบาท ปกติก็ขายสิบสองบาท
ก็เป็นราคาส่งนะคะ
นะฮะก็ราคานี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยตัวนี้ก็เป็นโกดังของเราอีกอย่างหนึ่งนี่นะฮะก็สวยสวยเก๋เป็นอย่างมาก นะฮะตัวนี้ก็เป็นร่มพับสามตอนร่มตอนเดียวแต่ร่มไอ้ลายสกอตเราอยู่บ้านโน้น
ค่ะ ตอนนี้ตอน
แล้วเนี่ยข้างบนนี้มีอะไร
ข้างบนไม่มีเป็นนายอิน
อ๋อมันน่าอินนะฮะตรงนี้ก็ โอเคสวยสวยเก๋กันไปก็สามารถสั่งซื้อกันได้
มีสองตอน
นะฮะสองตอน
สามตอนร่มยาวแยกสี
นะก็อยากให้คุณลูกค้าเข้ามาซื้อนะ นะเพราะว่าโอ้โหของมีทุกหลัง
ใช่มีทุกหลังแล้วก็มีพร้อมส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นร่มเป็นเสื้อกันฝนนะคะ
นะฮะ ใช่ใช่
แล้วก็ขายส่งกันทุกวันนะคะ
แปดหมื่นสี่คูณห้าสิบสี่ล้านนะคะพี่ต้น
ฮะ
สี่ล้าน
อะไร
แปดหมื่นสี่อะค่ะคูณห้าสิบบาทอะสี่ล้านนะคะ
แปดหมื่นสี่ตัวละห้าสิบเหรอ
ใช่ค่ะเขาคุยตัวละห้าสิบ
ตัวไหน
ตัวห้าสิบ
ตัวห้าสิบตัวใหม่
ลูกค้าชอบงานดี
แล้วก็มีหลายเจ้า
ตัวไหนตัว อีเบ เราเหรอ
ใช่ค่ะอีกคนหนึ่งแปดพันกว่าอีกเจ็ดพันห้า
เดี๋ยวไม่เอาตัวนี้
อยากใช้
อยากใช้ของดีจ้า
อยากใช้ของดีนะคะลูกค้าก็อยากได้ของดี
ดังนั้นอันซื้อตัวเราไปด้วย ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
อันนี้ก็ได้หมื่นหมื่นนิดหน่อย
เราได้หมดอ่ะนะเราได้หมด
ค่ะ
ใช่
ก็มาจำเรามาแล้วก็ทำให้แป๊บเดียว
ใช่แล้วก็จะทำให้
เออนะฮะนี่ก็แบบว่าสลวยสวยเก๋นี่ก็คือโกดังของเรา
ค่ะ
นะแบบว่ายิ่งใหญ่มากอลังการนะฮะเราก็เข้ามาผมก็จะเข้ามาบ้างเนี่ยลูกค้าตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้
ใช่
ตัวนี้สิบสองบาท
อีกตัวนึงตัวนี้สิบสองมา
ตัวอีเวอยู่บ้านยายต้อย
แล้วเราก็มี เต็นท์เต็นท์เลยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
นี่ตัวเก่า
เอ้ย อันนี้อันเก่าอ่ะ
เต็นท์ เก่าค่ะ
ใช่
ไปเอาไป โอเคเราก็เดิน
อุ้ย ร่มเราก็เรียงแบบว่าเออ
สวยสวยเก๋นะ
อันนี้เป็นร่มยาว
ขายดีสกรีนตอนแรกนี้มันก็แบบว่าเร็วมากนะ
เร็วค่ะเร็ว
วันไหนฝนตกก็อากาศชื้นมันเกี่ยวนะเวลาเราสกรีนร่มอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
เมื่อวานฝนตก
เมื่อวานฝนตกเราก็อาจจะสกรีนได้ช้า
ค่ะ
นะเพราะว่าเราเราต้องใช้พื้นที่ในการตากแดดตากอะไรเงี้ยนะ
ใช่
ไม่งั้นเราก็กลางที่ร่มแล้วก็อากาศมันชื้นสีก็แห้งช้า นะตัวนี้สำคัญมาก
แต่ถ้าแดดมานี่แบบพรึบแบบเดียว
แล้วดูร่มเราเด็แบบว่าโอ้โหแบบว่ากันแดดได้ได้ดีมากมากมาก
ค่ะ
เนี่ยค่ะตัวตัวสามสิบที่ลูกค้าถามอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้ก็ขายดี
มาก
ลาย
ค่ะ
ไหนอ่าไหนเอามาดูซิเอามาดูซิ
จุดนะคะอันนี้ลายจุด
ตัวนี้มีไม่เยอะค่ะ ประมาณสามหมื่นเนาะเออน่าไม่มั่นใจเหมือนกัน
ตัวนี้เราก็ขายได้นี่
เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ
นี่
อย่างหนามากค่ะ
อืม หนานะเป็นพลาสติกหนา
หนาหนาอย่างดี
สีเข้ามาส่งอีกแล้วเหรอ
หมด
แล้วเขาเปิดแล้วสีอ่ะ
เปิดทุกวันค่ะ
อืม
เปิดทุกวัน
เห็นไหมเป็นลายจุดนะสาม
นะ นี่เราก็เปิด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 กันอยู่นะ
ช่วยกันนะคะแผนกตากแผนกสกรีนแผนกแพ็คนะคะ
อ่าดู เครื่องไม่ต้องมาก็ได้
โห
ต้นมันไม่ต้องมาเดี๋ยวนี้เปิดเปิดได้ไหน เปิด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 กันอยู่เลยตอนนี้
ค่ะ
นี่เป็นคนบดอ่ะ ตัวหนังสือก็คมชัดมากนะ
คมชัดค่ะ
เราใช้ผ้าเบอร์อะไรครับเนี่ย ก็เบอร์ที่มันมีความละเอียดด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะฮะ
หก
นี่ก็คือบล็อกเนี่ยเนี่ยเราสกรีนเองเนี่ย
ของจริง
เปิดเปิดเปิดนะฮะตัวนี้ก็เละแล้ว
ล้างน้องล้าง
เละแล้วเดี๋ยวเราต้องไปแช่คอลีแล้วนะฮะ
น้องล้างค่ะ
มันมีหลายอย่างนะฮะที่ที่ในการทำนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ คอลินสระน้ำ
ตู้เราเอ้ยตู้ไฟเราใช้ตู้ไฟเราเนี่ยใช้ตู้ไฟเก่าอะไรอะ
ตู้ไฟเก่า
นะฮะแล้วก็แบบว่าเป็นตู้ไฟอย่างดีคุมแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็รออัดบล็อกใครที่เคยสกรีนอะไรเงี้ยก็จะรู้วิธีการสกรีนแต่คราวนี้มันก็อยู่ที่สี นะสีที่เราจะใช้อย่างดีไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้สำคัญที่สุดนะครับโอเค นะฮะก็ฝากช่องทางติดต่อนะครับผม
โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะคะเว็บไซต์ของเรา
งาน
ดับเบิลยูดับเบิลยู
งานสกรีนเราเยอะมากเลย
ดับเบิลยู ดอท ทีเอ เอ็น เอ เอส ยู เอ็น เอ ดอท คอม และอีกหนึ่งเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ธนาค้าร่มรวย ดอท คอม
ไลน์แอดนะครับ
สั่งซื้อสินค้าได้ทางออนไลน์นะคะก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทาง แอท ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะคะแล้วก็ ตั้งอยู่ที่ลาดปลาเค้าระหว่างซอย สี่สิบหก ถึงซอย สี่สิบแปด นะคะ ติดถนนใหญ่ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อสินค้าได้เลย
แดดเปรี้ยงๆเงี้ยไม่ต้องรอฝนตกแดดออกในตัวซื้อเลย
ค่ะ ตัวซื้อใช่
โอ้มันร้อนมากนะมันร้อนมากกว่าหน้าฝนน่ะ
ร้อนมากนะ ร้อนมากนะแล้วก็กางร่ม
เออเลยเราอย่าไปยืนตากแดดแบบร้อนๆเลยเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวร้อนอีกต่อไปนี่เราก็ยืนใต้ร่มเห็นไหมร่มร่มอ่ะมันช่วยอะไรได้มากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะโอเคครับผมธนาคารด้วยน้องจุ๊บนะครับผมมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หาดู
พี่มาเลย
งานสกินสวยๆ
สวยมากเราตากเอาไว้
เฮ้ยหมุนซ่อมกล้องให้พี่หน่อยนะหมุน กล้องอ่ะมองไม่เห็นเลย
ไอ้สองตัวนอกแล้วก็
ตรงนี้เด้อ
ตรงนี้น่าได้แล้วมั้งซ่อนได้
มันเนี่ย เนี่ยตรงนี้ได้มันน่าตรงที่สายเนี่ย